สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องมัธยมซอมบี้ EP ที่ 2 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย ต่อจากตอนที่แล้ว ในขณะที่นักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังถ่ายคลิปเล่นกันอย่างสนุกอยู่ พวกซอมบี้ที่กำลังคลั่งก็วิ่งมาทางที่พวกเขาอยู่ ทำให้วงแตกวิ่งหนีกระเจิงกัน ทางด้านของผอ.ที่ได้รับสายจากทางเจ้าหน้าที่ที่ติดต่อมาว่ามีเหตุการณ์ซอมบี้คลั่ง แต่ผอ.กลับปฏิเสธ บอกว่าทุกอย่างปกติดีจากนั้นผอ.ก็ได้บ่นคุณครูทุกคน เรื่องที่ไม่ยอมยึดมือถือเด็กทำให้เด็กโทรไปแจ้งเหตุนี้ ครูพักก็เถียงผอ.ว่าตอนนี้ข้างนอกวุ่นวายมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมด แต่ผอ.ก็ไม่สนใจ สั่งให้ครูคนอื่นไปเรียกนักเรียนกลับมาเรียนต่อ ครูพักเลยจะไปประกาศให้นักเรียนทุกคนรีบหนีออกไป แต่ก็ดันมาเจอกับซอมบี้ยักษ์ไล่ตาม แต่โชคดีที่ขาของมันติดกลวยอยู่ ทำให้ครูพักหนีออกมาได้ทัน ทางโรงอาหาร ตอนนี้ทุกคนก็แตกตื่นวิ่งกันวุ่นวายไปหมดกวีนำก็วิ่งสู้ฟัดหนีตายในดงซอมบี้อย่างสุดกำลัง แล้วมันก็วิ่งเข้าไปแอบใต้โต๊ะในห้องครัว ส่วนโอนโจกับชางซอนที่วิ่งหนีออกมาจากโรงอาหารได้แล้ว พวกเขาก็รีบปีนขึ้นไปบนตึก แต่จะหนีไปทางไหนก็เจอแต่พวกซอมบี้ ในขณะที่ชางซอนกำลังโดนซอมบี้เล่นงาน โอนโจก็หยิบถังดับเพลิงขึ้นมาพ่นใส่พวกมัน จากนั้นพวกเธอก็วิ่งหนีออกมา แล้วไปที่ห้องเรียนของตัวเอง ซึ่งในห้องเรียนนั้นก็มีนักเรียนบางส่วนที่หลบอยู่ ทุกคนก็สงสัยว่าตอนนี้ข้างนอกเป็นเหมือนฮยอนจูหมดแล้วหรือเปล่าชองซานเดินไปดูที่หน้าต่างก็เห็นว่ามีซอมบี้วิ่งผ่านเต็มไปหมด เขาเลยบอกกับทุกคนว่านี่มันคือด่วนนรกซอมบี้คลั่ง แดซูก็บอกว่าจะบ้าหรอ ซอมบี้มันมีแต่ในหนัง มันจะมาอยู่ในโรงเรียนได้ยังไง ชางซอนก็เลยเรียกให้ไปดู แต่จู่ๆซูฮยอกก็โผล่เข้ามาทางหน้าต่างของห้อง แล้วก็รีบดึงตัวนำลาขึ้นมาทันทีตัดมาที่ครูชานที่ถูกสอบสวนอยู่ ครูชานก็พยายามบอกให้กักตัวฮยอนจูเอาไว้ แต่นักสืบก็ไม่ฟัง และถามว่าทำไมถึงจับตัวเธอเอาไว้ ครูชานก็ไม่ยอมตอบ นักสืบก็เลยต่อว่าเขาว่าตั้งแต่ที่แกมาแจ้งความเรื่องลูกชายหายตัวไป จริงๆแล้วแกเป็นคนทำใช่ไหม ครูชานก็ได้นึกถึงตอนนั้นที่เขาได้ทดลองยาอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้คนที่ขี้กลัวกลายเป็นคนที่กล้าจะสู้ เขาได้ให้ยากับจินซู เพื่อหวังว่าเขาจะไม่ถูกรังแกอีกต่อไป แต่นั่นมันกลับกลายเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้จินซูติดเชื้อไวรัส หรือที่เรียกว่าซอมบี้ ในเวลาเดียวกันฮยอนจูที่ถูกส่งตัวไปรักษาในห้องแลบ จู่ๆเธอก็เกิดคลั่งขึ้นมา แล้วก็ไล่กัดคนไปทั่วโรงพยาบาล ตัดมาที่พวกนักกีฬาธนูที่อยู่ในรถบัสโรงเรียน จางฮาลีก็ถูกโค้ชต่อว่าที่ตั้งแต่แข่งมาก็ไม่เคยพาทีมชนะเลย เธอก็ได้แต่เงียบไม่พูดอะไร ในขณะที่รถบัสกำลังขับเข้าไปในโรงเรียน ก็ได้มีซอมบี้ตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาชนรถบัสของเขา ทำให้ทุกคนสงสัยว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ตัดมาที่พวกนักเรียนในห้องที่กำลังช่วยกันตามหาโทรศัพท์ที่ครูไม่ได้ยึดไปนั่นเป็นโทรศัพท์ของยองจูและมันต้องใส่ password ถึงจะโทรออกได้ชองซานที่เห็นยองจูวิ่งผ่านมาหน้าห้องพอดีเขาก็เรียกบอกทุกคนว่านั่นไงยองจูมาแล้วซึ่งยองจูที่เป็นซอมบี้ก็ไม่สามารถบอก password ได้ชองซานเลยเอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆเธอเพื่อสแกนใบหน้าโอนโจที่หายงอนก็เดินมาบอกว่าเบอร์ฉุกเฉินมันโทรออกได้โดยไม่ต้องปลดล็อกจากนั้นชางซอนก็รีบโทรไปแจ้งความและดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อเขาเลยหลังจากที่วางสายไปคนอื่นๆก็รับสายแจ้งเหตุว่ามีผู้ป่วยลุกขึ้นมากัดคนจำนวนมากโอนโจเลยโทรไปหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยและโกหกว่าที่โรงเรียนเกิดไฟไหม้เพื่อหวังว่าจะให้พ่อของเธอมาช่วยเวลาผ่านไปก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่เข้ามาช่วยนายอนที่เริ่มสติแตกเธอกลัวมากก็เลยเข้าไปบอกกับนำลาว่าเป็นหัวหน้าห้องหัดทำอะไรบ้างสิไปเรียกครูพักมาก็ได้นำลาก็เลยบอกกับทุกคนว่ามันตลกดีนะพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทุกคนถึงคิดว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องนายอนก็ร้องกระวนกระวายอยากจะออกไปจากที่นี่กยองซูก็ได้ห้ามไว้ว่าอย่าทะเลาะกันตอนนี้นายอนเลยหันไปต่อว่าเขาด้วยคำที่เจ็บจี๊ดมากทำให้กยองซูทนไม่ไหวจะเข้าไปเอาเรื่องในระหว่างนั้นเองครูพละที่วิ่งหนีซอมบี้ก็หลบเข้ามาในห้องของพวกเขากยองซูก็ถามว่าครูโดนกัดมาหรือเปล่าครูก็บอกว่าเขาไม่ได้โดนกัดมาจากนั้นก็บอกให้นักเรียนทุกคนช่วยกันยกโต๊ะมากั้นประตูเอาไว้ในตอนนั้นเองโอนโจก็ได้เห็นแผลที่แขนของครูพละเธอเลยตะโกนถามเสียงดังว่าครูโดนกัดที่แขนมาใช่ไหมครูได้ยินแบบนั้นก็ต่อว่าเธอและไม่ยอมรับว่าตัวเองโดนกัดมาอีซักก็เลยขอให้คุณครูออกจากห้องไปแต่ครูก็ไม่ยอมออกสักพักครูก็มีอาการล้มลงไปกับพื้นแล้วก็ลุกขึ้นมาอาละวาดใหญ่พวกผู้ชายก็ช่วยกันจับครูเอาไว้แล้วก็รีบพากันวิ่งหนีออกจากห้องนี้ไปทันทีพอวิ่งออกมาก็มาเจอกับฝูงซอมบี้เหมือนวิ่งหนีเสือป่าจระเข้พวกผู้ชายก็ช่วยกันหาอะไรมาดันให้ซอมบี้ตกบันไดไปในจังหวะที่ซูฮยอกเสียหลักเขาก็ได้บอกกับชองซานว่าให้หนีไปที่ห้องแลบจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันดันซอมบี้เอาไว้เพื่อหาทางเข้าไปในห้องแลบให้ได้ระหว่างนั้นก็ได้มีซอมบี้ตัวหนึ่งมันโผล่หัวเข้ามากัดใครบางคนข้างใต้ตัดมาที่นักเรียนสองคนที่แอบอยู่ในห้องน้ำนักเรียนหญิงก็เหมือนจะมีอาการแปลกๆมีจินที่อยู่ห้องน้ำข้างๆได้ยินแบบนั้นก็รีบพังประตูเข้ามาและเห็นว่าเธอนั้นถูกกัดมีจินเลยดันประตูเอาไว้ไม่ให้เธอออกมาสักพักเธอก็กลายเป็นซอมบี้และวิ่งออกมาจะกัดพวกเขาแต่จู่ๆฮารีสาวนักธนูก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน ทางด้านของครูพักที่วิ่งหนีมาถึงห้องกระจายเสียงครูก็ประกาศบอกกับนักเรียนทุกคนว่าให้รีบหนีไปยังที่ที่ปลอดภัยแล้วโทรแจ้งตำรวจโดยด่วนในขณะเดียวกันก็มีนักเรียนบางส่วนที่เหลือรอดอยู่บ้างพวกซอมบี้ที่ได้ยินเสียงครูพักจากลำโพงมันก็วิ่งเข้าไปหาตามเสียงนั้นซึ่งผอ.ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องก็ยังมีอารมณ์มานั่งกินขนมอย่างสบายใจเฉิบตัดมาที่ห้องเรียนอีซักที่เห็นว่าโอนโจดูเศร้าๆน่าจะผิดหวังจากซูฮยอกมาเธอก็เลยเดินเข้าไปปลอบใจและบอกว่าชางซอนนั้นแอบชอบโอนโจอยู่แน่ๆเลยในตอนนั้นเองที่อีซักจับมือกับโอนโจ อนโจก็รู้สึกได้ว่ามือของอีซักเย็นผิดปกติ หันมาอีกทีอีซักก็มีเลือดออกมา เหมือนอาการเริ่มแรกของพวกซอมบี้ ซึ่งเธอได้ถูกซอมบี้กัดก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้ โอนโจก็เข้าไปกอดเพื่อนรักของเธอ ไม่นานอีซักก็เริ่มคุมตัวเองไม่ได้ และก็วิ่งพุ่งตรงเข้าไปหาโอนโจ ชางซอนเห็นแบบนั้นก็รีบดันตัวของเธอออกไปนอกหน้าต่าง แต่โอนโจที่กลัวว่าจะเสียเพื่อนรักของเธอไป ก็มาดึงมือของอีซักเอาไว้ เธอรู้สึกเสียใจมากที่เพื่อนรักของเธอต้องมาจากไปในเหตุการณ์นี้ ในขณะที่พวกซอมบี้เริ่มดันประตูเข้ามา ชองซานก็ได้คิดแผนดีๆออก เขาพยายามหยิบสายดับเพลิงที่อยู่ข้างนอกห้อง ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมีพวกซอมบี้เดินไปเดินมาอยู่เต็มไปหมด แต่สุดท้ายแล้ว ชองซานก็เอาสายดับเพลิงเข้ามาในห้องจนได้ เขาได้บอกให้ทุกคนช่วยกันผูกปม เพื่อไต่สายลงไปที่ห้องข้างล่าง โดยให้กยองซูลงไปเป็นคนแรก เพราะเขาเป็นห่วงอนโจที่ยังช็อกอยู่ กลัวว่าเธอจะคิดอะไรบ้าๆขึ้นมาแล้วไม่ยอมลงไปหลังจากที่กยองซูไต่ลงมา เขาก็ได้เจอกับครูพักที่อยู่ในห้องนั้นพอดี กยองซูก็ตะโกนบอกเพื่อนๆ ว่าเขาได้เจอครูพักด้วย เพื่อนๆก็ทยอยกันไต่ลงมา จนเหลือแค่ชางซอนกับโอนโจ2คน พวกซอมบี้ก็เริ่มพังประตูเข้ามาเรื่อยๆ ชางซอนก็เตือนสติโอนโจว่าวันนี้ไม่มีใครที่ไม่เสียเพื่อนไป ทำไมเธอต้องเป็นแบบนี้ด้วย โอนโจก็เลยสวนกลับไปว่าตอนนี้เธอไม่เหลือคนที่ชอบอีกแล้ว ชองซานก็บอกว่าแต่เธอยังมีคนที่ชอบเธออยู่นะ เธอต้องมีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขาสิ ตัดมาที่ซูฮยอกที่วิ่งหนีซอมบี้มาแอบอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนั้นก็ได้มีซอมบี้จำนวนหนึ่งอยู่ด้วย เขาเลยตัดสินใจปีนหนีออกมานอกหน้าต่าง ทางด้านของโอนโจที่กำลังไต่เชือกลงมา เหลือชองซานที่ยังคงอยู่ข้างบน พวกซอมบี้มันก็พังประตูเข้ามาได้ ทำให้ชองซานโดนพวกซอมบี้วิ่งเข้ามาชน จนตัวของเขากระเด็นออกไปนอกหน้าต่าง เพื่อนๆที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกไปตามๆกัน แล้ว EP ที่ 2 ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย